สวัสดีค่ะ พี่กวินพามาชมต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนพี่กวินนะคะ ปลูกมา2 ปีแล้วค่ะ ลูกดกนะคะ ก็เก็บไปแล้วนะ มีชาวบ้านเดินผ่านแถวนี้ก็เก็บไปนะคะ แต่ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ พี่กวินก็จะเก็บนะคะ นี่ค่ะ ไม่เยอะแล้ว มีคนเดินผ่านเช้าๆเนาะเขาเอ็กซ์ไซส์นะเขาก็เก็บไปกินค่ะ นี่ค่ะ อยู่ริมทางนะคะ พี่กุ้งก็จะเก็บค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่เก็บนะเดี๋ยวฝนตกมันจะ ฝนตกหนักเขาจะร่วงหมดค่ะเพราะเขาสุกแล้วเนาะ ก็จะเปื่อยด้วยค่ะ เน่าเนาะถ้าเราไม่เก็บเน่าบนต้นค่ะ ต้นหมอนนี่ใหญ่เร็วนะคะ ได้ร่มเป็นร่มด้วยนะคะ เป็นร่มให้กับต้นไม้ค่ะ โตเร็วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสุกมากเห็นไหมตกแล้วค่ะ นี่ค่ะสุกมากเลยมีแต่มดเนาะ จะต้องไปล้างน้ำเกลือค่ะ นี่ค่ะได้ประมาณนี้นะคะ อันนั้นยังไม่สุกนะคะเปรี้ยวเกินไปค่ะ พี่พิงก็จะไปเก็บไว้ตู้เย็นเนาะ ค่อยๆกินค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยอร่อยมากค่ะ กินแล้วตาสว่างนะคะ หายง่วงนอนเลยค่ะ